อีกหนึ่งเมนูสุขภาพค่ะ ได้กินผักได้กินสมุนไพรกันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยจ้า แกงป่าค่ะ แกงป่า แกงป่าบุกเมือง <laughs> มาค่ะ ใครที่อยากควบคุมน้ำหนักนะคะ เมนูแกงป่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอีกหนึ่งช้อยที่ดีเยี่ยมเลยนะ เราได้กินทั้งผักแล้วก็สมุนไพร แต่ทีนี้แกงป่ามันเป็นแกงอะไรที่แบบมันแกงง่ายไง แต่แกงให้อร่อยอ่ะมันแกงยาก มันอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็กานเองอ่ะกว่าจะจับจุดว่าแกงยังไงให้แบบว่าอร่อยอร่อยในแบบของเรานะคะก็นานอยู่พอสมควร ค่ะ วันนี้ค่ะเรามาแกงป่ากินข้าวกันค่ะ วันนี้การจะเป็นแกงป่าหมูนะคะ การจะใช้เป็นหมูค่ะหั่นติดมันมั่งไม่ติดมันบ้างนะคะ ใช้แบบนี้ การจะใช้เนื้อตรงส่วนตีนสะโพกอะค่ะ เขาก็จะมีมันแทรกๆ ส่วนนี้มันก็จะไม่แข็งมากนะคะค่ะ การเตรียมไว้ประมาณ3ขีด เครื่องแกงป่าค่ะ ประมาณ2ช้อนนะคะ ใครไม่มีพริกแกงป่าใช้เป็นพริกแกงแดง แล้วให้ตำพริกไทยกับพริกสดนะคะ เพิ่มเข้าไปก็จะได้เป็นพริกแกงป่านะคะ นี่เลยค่ะ ของการเตรียมพริกแกงป่าค่ะ ประมาณ2ช้อน แล้วก็กะปิค่ะ ประมาณครึ่งช้อน ผักที่ใส่นี่ก็ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ตามที่มีอยู่เลย มะเขือพวง ปลูกเอง พริกไทยอ่อนปลูกเอง ถั่วฝักยาวซื้อเขากระชายซอยนะคะ ใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ มีใบกระเพรา มีมะเขือเปราะนะคะ วัตถุดิบนะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูวิธีการแกงป่ายังไงให้แบบว่ากลมกล่อมแล้วก็มีความน่ากินกันจ้า ปกติอ่ะพอเวลาเขาแกงป่ากันอ่ะเขาจะใช้น้ำมันผัดพริกแกงค่ะ แต่ว่ากันจะไม่ได้ใช้น้ำมันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำเปล่านะคะ สักเล็กน้อยประมาณนี้พอ เสร็จแล้วจะเอาพริกแกงป่าค่ะ ที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป ทีนี้เราก็จะผัดในส่วนของพริกแกงอะค่ะ กับน้ำนะคะ ให้มีกลิ่นหอมก่อนจ้า นี่เลยค่ะ การก็จะผัดจนพริกแกงอะค่ะ มีกลิ่นหอมแล้วก็น้ำนะคะ ที่ใส่ลงไปในการผัดอะค่ะ เขาก็จะแห้งลงนะ นี่ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อสัตว์นะคะลงไป ใส่เนื้อหมูลงไปจ้า ค่ะ นี่นะคะ ผัดเนื้อหมูกับพริกแกงค่ะ ให้พอตึงๆ หมูมีความตึงๆเนี้ยค่ะ แล้วก็ให้เติมน้ำค่ะ ใส่เป็นน้ำซุปหรือน้ำเปล่านะคะ เพื่อที่จะทำน้ำแกงค่ะ ใส่ลงไปเลย ในส่วนของน้ำแกงป่าเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ ปรุงรสชาติใส่เกลือค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชา ใส่ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชาจ้า ทีนี้เราก็จะปล่อยให้น้ำแกงอะค่ะ เดือด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ในส่วนของผักกันค่ะ ผักกันก็จะใส่ที่การเตรียมไว้จะมีมะเขือพวงพริกไทยอ่อน แล้วก็อะไรนะถั่วฝักยาวหั่นท่อนกระชายซอยอะค่ะ การก็จะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย รอให้น้ำแกงนะคะ เดือดกลับมาอีกรอบหนึ่ง น้ำแกงเดือดกลับนะคะ การก็จะใส่มะเขือเปราะค่ะลงไป แล้วก็ใส่มะเขือเปราะแล้วเราก็รีบกดให้จมน้ำจ้า นี่ค่ะ นะเราก็ปล่อยให้เดือดค่ะ ระดับความสุกของผักของมะเขือนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ของการจะชอบให้มะเขือยังจะมีความกรอบๆอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ การก็จะปล่อยเดือดแล้วก็โรยใบกะเพราค่ะ ทิ้งท้ายลงไปแบบนี้จ้า เท่านี้เองค่ะ แล้วก็คนๆให้จมน้ำนะคะ นี่ก็จะได้แกงป่าแบบง่ายๆค่ะ อร่อยทันใจที่สำคัญค่ะ กินผักแบบเน้นๆกันไปเลยจ้า แกงป่าหมูมะเขือพวง <laughs> นี่เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวไข่ดาวมาเลยค่ะ